สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะสอน set order limit นะครับ คือตั้งออเดอร์ไว้ก่อน ยังไม่แบบว่าคือไม่ได้เปิดออเดอร์ทีแต่ตั้งออเดอร์ในราคาที่เราต้องการนะครับ นี่เราจะเข้าไปที่มุมขวาด้านบนจะมี รูปแฟ้มและมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ เมื่อคืนลองใช้ดูใน RA8 กับตามสูตรที่เพิ่งสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วมันได้ผลนะครับนี่คือเราตั้งออเดอร์ ไปที่ limit ด้านบนคำว่า limit นะครับ เลือกว่าจะ buy หรือ sell แต่เรากลับมาเช็คราคาก่อน Bollinger ตรงนี้นะครับ ราคาที่ 1.1433 1.1433 นะครับแป๊บนึง เดี๋ยวหาเส้นสีฟ้าก่อน อ่ะ จะเล่น sell นะครับ เราราคาประมาณนี้ก็ได้ 1.1433 นะครับนี่เราไปตั้ง limit เลย sell limit ก่อน กด limit sell นะครับ 1.1433 นะครับ ราคาที่เราต้องการตั้ง take profit ให้เรียบร้อยนะครับ 3 หรือ 4 pip ก็ได้หรืออะไรก็ได้ แค่นี้นะครับ แล้วก็กด create order นะครับ พอกราฟมันไปนะครับ ดูที่กราฟนะครับ เราตั้งไว้ตรงนี้ TP ตรงนี้ ถ้า แท่งเขียวขึ้นไปชน Bollinger เส้นแดงหรือไปที่ราคาเนี้ยที่เรา ตั้งไว้นะครับ ระบบจะเปิดออเดอร์ให้อัตโนมัตินะครับ แล้วถ้ามันมาชน TP มันก็ตั้ง TP อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องมากดรอเปิดออเดอร์เองนะครับ คือเราตั้งที่เส้นได้เลย ราคานี้ limit คือเมื่อคืนเพิ่งลองดูว่าโอเค มันก็โอเคนะครับ หรือว่า 144 ก็ได้นะครับผม อันนี้จะตั้งเพิ่มก็ได้ เราจะตั้งอีกออเดอร์หนึ่งก็ได้ นะครับผม แบบนี้นะครับ มันก็จะมี2ออเดอร์ที่เราตั้งไว้แบบนี้นะครับ เมื่อกราฟไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะเปิดออเดอร์ให้เรานะครับผม หรือจะทำเป็น buy ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ สำหรับตัวนี้มันเป็น sell ไง เดี๋ยวจะดูที่มัน buy ได้ เพราะเนี่ยเส้นสีฟ้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหาตัวอย่างให้นะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ 1.3500 นะครับ 1.3500 เดี๋ยวให้ดูราคาอีกที เส้น Bollinger เส้นล่างนะครับ เมื่อแท่งสีส้มมาชนเราเข้า buy ถูกต้องนะครับ ทีนี้ 1.3500 ไปเลยนะครับ ทีนี้ เราก็ไปมุมขวาด้านบน เครื่องหมายบวกแฟ้มนะครับ ไปที่ limit นะครับ เป็น buy นะครับ 1.3500 นะครับ 00 take profit 4สิ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด create order ไว้ แบบนี้นะครับ พอกราฟมันมาชนเดี๋ยวมันเปิดออเดอร์ให้เองนะครับ แล้วเก็บ TP ให้เราเองนะครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือวิธี set limit นะครับ เอาไปลอง ฝึกดูนะครับผม กับผมใช้กับที่ time frame RA8 นะครับเนี่ยครับ8 pip แล้วก็สูตรที่สอนไปจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วนี่ masterpiece ของผมเลยนะครับ เนี่ยลองดูนะครับ เอาไปใช้ดูนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ